สวัสดีค่ะวันนี้แม่มายูแวะมาป้ายยานะคะ ขนมที่สองแสบชอบทานมากเลยนะคะ แบบ happy สุดๆนะคะ ก็เลยอยากจะมาป้ายยาแม่ๆนะ นี่เลย NOBI NOBI นะคะ เป็นข้าวพัฟออร์แกนิกนะคะ ตัวนี้คือจับง่ายแล้วก็ละลายในปากเลยนะ แถมยังได้รับคุณค่าทางโภชนาการนะคะ ทั้งแคลเซียม วิตามิน บี หนึ่ง และธาตุเหล็กอีกด้วยค่ะสองแสบทานมาได้สักพักแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าติดใจมากๆเลยนะ ตัวนี้นะคะมีอยู่ด้วยกัน สาม รสชาติเลยนะคะแม่ๆ นี่ตัวนี้นะคะที่แม่มายูถือจะเป็น Mix Berries นะคะ จะเป็นถุงสีชมพูนะคะเออผลิตภัณฑ์เขาดีงามมากนะ เพราะว่าเขาผ่านมาตรฐานการรับรองจาก ยู เอส ดี เอ Organic เลยนะคะ ตัวนี้นะ เป็นขนมที่อุดมไปด้วยนะคะ คุณค่าทางโภชนาการนะคะ โดยไม่มีสารเคมีเจือปนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแม่ๆมั่นใจในเรื่องสารเคมีได้เลยว่าสิ่งนี้ไม่มีสามารถให้ลูกทานได้ แล้วก็ปลอดภัยอย่างแน่นอนจ้า ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็น NOBI NOBI Kale นะคะ Broccoli and Cheese นะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งนะคะ ซึ่งสองแสบก็ชอบทานสีนี้เช่นเดียวกันนะคะ และสีสุดท้ายนะจ๊ะที่เขามีนะ รสนี้นะคะจะเป็น Banana Pumpkin and Carrot นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นสีส้มนะ ตัวนี้ก็น่าทานมากนะ ซึ่งทุกตัวจะเป็นไซส์เดียวกันนะคะ ก็คือจะเป็นจิ๋วๆน่ารักแบบนี้ เดี๋ยวแม่มายูจะแกะให้ดูนะคะ ที่สองแสบชอบตัวนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจับง่ายมากนะคะ แล้วก็ละลายในปากเลยนะ ซึ่งเนี่ยเห็นไหมว่านี่นะคะไซส์ขนมนะคะก็คือจะพอดีในการหยิบจับของน้องๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะแม่ๆเสริมสร้างพัฒนาการกล้ามเนื้อมือมัดเล็กสุดๆนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องการหยิบจับนะคะ ซึ่งเราสามารถแกะซองให้น้องๆนะคะ สามารถหยิบจับทานเองได้เลยนะคะ แล้วซองคือดีงามมากเพราะว่ามันเป็นซิปล็อกแม่ๆนึกออกไหมคือมันง่ายสำหรับคนเป็นแม่มากนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยขนมบาง packaging เนี่ยมันจะเก็บยากเวลาสมมติน้องทานไม่หมดนะคะ เราก็จะต้องหาที่เก็บอะไรอย่างนี้วุ่นวายหรือบางทีก็ต้องทิ้งเลยเสียดาย ตัวนี้ก็คือเป็นซิปล็อกเลยนะคะ สมมติว่าน้องทานไม่หมดนะคะ ก็สามารถปิดซิปล็อกนะคะ เก็บแล้วก็สำหรับทานไว้สำหรับรอบต่อไปได้เลยนะ ไซส์ก็คือกำลังพอดีเลยเวลาพาออกมานอกบ้านนะคะ ก็แค่พกขนมถุงนี้ถุงเดียวมานะคะ ก็เอาอยู่แล้วจ้าหรือแม้แต่การนั่งคาร์ซีทนะคะแม่ๆ การเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ การที่มีขนมนะคะ ช่วยล่อตาล่อใจล่อแบบให้น้องได้มานั่งกินขนมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทำให้สามารถนั่งอยู่บนคาร์ซีทได้ยาวๆเลยเช่นกันค่ะ สองแสบได้ทานโนบิเมื่อไหร่นะคะ ก็จะ happy เมื่อนั้นเลยค่ะ แม่บ้านไหนที่มีน้องๆที่เริ่มทานขนมได้แล้วนะคะ อย่าลืมลองโนบินะคะ เพราะว่ามันดีงามมากนะคะ ก็จะช่วยในการพัฒนาการด้านหยิบจับเนาะ แล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนะคะ แถมทานแล้วยังมีประโยชน์ด้วยค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ตามไปตามกันได้เลยนะ เดี๋ยวแม่มายูจะแนบลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ แล้วอย่าลืมไปลองกันนะคะ โนบิโนบิจับง่ายละลายในปาก วันนี้แม่มายูไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย